ครับก็สวัสดีครับนักเรียนทั้งสองทีมนะครับในการสมัครเข้าเลือกตั้งสภานักเรียนของเราในปีนี้นะครับ ครูอยากให้นักเรียนทั้งสองคนทั้งสองพรรคนะครับชูนโยบายเกี่ยวกับระเบียบวินัยนะครับความสะอาดในโรงเรียนนะครับเนื่องด้วยโรงเรียนของเรานะครับเป็นโรงเรียน Zero Waste School นะครับระดับจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องความซื่อสัตย์ของนักเรียนนะครับความซื่อสัตย์ความมีวินัยตรงนี้อยากให้เน้นไปเลยนะครับแล้วก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะครับของทั้งสองทีมเนี่ยแหละ ช่วยกันหาเสียงด้วยหลักประชาธิปไตยนะครับ
เฮ้อฉันคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ฉันไม่น่าจะชนะแน่นอนเลยว่ะพรรคนั้นมีแต่พวกเด็กเรียนทั้งนั้นเลยฉันจะเอาอะไรไปสู้วะ
นี่แกไม่ต้องซีเรียสหรอกเดี๋ยวพวกฉันสองคนนะหาเรื่องไปใส่ร้ายพรรคนั้นให้
ใช่ไม่ต้องซีเรียสหรอกเฮ้ยแกยังไปกลัวมันทำไมวะเพราะพวกเรามีตั้งเยอะ
นะคะเลือดเดี๋ยวเจ็บ
นี่พวกเธอมาช่วยกันคิดหน่อยสิว่าเราจะมีวิธีไหนบ้างที่จะสามารถทำให้น้องๆเลือกของพรรคของพวกเรา
เดี๋ยวเราจะไปนำเสนอนโยบายเกี่ยวกับพรรคของเราให้กับน้องๆเดี๋ยวเราจะไปแจกใบปลิวเพื่อหาเสียงให้กับพรรคเรา
เดี๋ยวพวกเราจะพาน้องๆไปเล่นกีฬาในเวลาว่าง
เราว่าก็เป็นความคิดที่ดีนะ
นี่แกมีขนมไหม เรามีอะไรจะมาเมาด้วยอ่ะ
เรื่องพรรคนั้น ที่เอาของดีเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็ไปว่าวิชา
เมื่อวานเรายังเห็นสูบบุหรี่เลยนะ เราว่าไม่เหมาะกับเป็นประธานโรงเรียนหรอก
เรื่องพรรคเรา หน้าพรรคเราดีมาก
อย่าลืมนะ
เปลี่ยน เราไม่เปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เฮ้ยน้องถ้าเรียกประธานครั้งนี้ต้องเรียกก้าวนานนะถ้าไม่เรียกน้องได้เก็บตัวแน่
สวัสดีค่ะ พี่เป็นตัวแทนของพรรคอนาคตเด็กไทยนะคะวันนี้พี่มาหาเสียงพี่อยากจะขอร้องน้องๆทุกคนค่ะให้เลือกพรรคของพวกพี่นะคะพี่สัญญาว่าพี่จะช่วยสนับสนุนน้องทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าเรื่องธนาคารขยะนะคะพี่จะพาน้องๆเก็บขยะทั่วโรงเรียนเลยค่ะแล้วก็เรื่องกีฬานะคะพี่จะ support สนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ
เอ๊ะ พวกเราจะเลือกประธานเบอร์ไหนดีวะ
เอ๊ะยังไม่รู้เลยว่ะ
ยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่ะ
นี่พวกเธอ เราเป็นตัวแทนของพรรคอนาคตเด็กไทยนะ เรามาหาเสียงอ่ะ อยากให้พวกเธอเลือกเรา เราจะ support เรื่องขยะ เราจะพาพวกเธอเก็บขยะทั่วโรงเรียนเลย แล้วก็เรื่องกีฬาเราจะ support สนับสนุนทุกอย่างเลย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยแก เราได้ข่าวว่าไอ้กวางอ่ะหัวหน้าพรรคอ่ะมันเป็นคนไม่ดีนะ เฮ้ยมันจริงเหรอ เราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ นี่ก็ลองต้องลองถามเจ้าตัวเขาดูแล้วแหละ
เปล่านะไม่ใช่นะ เราไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเธอพูดนะ เราโดนใส่ร้าย เราตั้งใจจะทำเพื่อโรงเรียนจริงๆนะ
ใช่ใช่เราเป็นพยานได้
โอ้
สวัสดีครับคุณครู ครับนักเรียนครับ ในคาบเรียนชั่วโมงนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ อาการทุจริต นะครับ การทุจริต มีทุกๆหน่วยงาน ที่คุณครูให้พวกเราได้ไป หาเสียงในการที่จะเลือกตั้งสภานักเรียนก็เพื่อให้นักเรียนได้ใช้หลักประชาธิปไตย ครับครูหวังว่า นักเรียน ทั้งสองกลุ่ม คงจะไม่มีกลุ่มไหนที่ทุจริต ถ้าเกิดว่า นักเรียนเกิดทุจริตไปโรงเรียนของเราก็จะได้คนไม่ดี การซื้อสิทธิ์การขายเสียง มันจะทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ย เสียหาย คนทุจริตไปอยู่ตรงไหนก็ทำให้เกิดความเสียหาย สังคมเราต้องการคนดี ครูหวังว่านักเรียนทุกคน คงจะเป็นคนดีไม่มีการทุจริต นะครับ
พวกแกคิดว่าสิ่งที่เราทำมันถูกไหมวะ
ฉันว่ามันถูกที่เราไปข่มขู่ให้มาเลือกพรรคเรา
ใช่เหมือนกันเพราะการยัดตังมันมันก็ไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่พวกฉันก็ไปใส่ร้ายพรรคนั้นมาเหมือนกัน
บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์หนึ่งบัดดี้เบอร์หนึ่งบัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์หนึ่ง ผลการนับคะแนนการเลือกตั้งประธานนักเรียนในปีนี้ ผลปรากฏว่า เบอร์ที่ได้รับการคัดเลือกได้แก่เบอร์หนึ่งพรรคอนาคตไทยได้ หนึ่งร้อยสามสิบคะแนน พรรค ก้าวหน้าเบอร์สองได้ สามสิบเก้าคะแนน
เราขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะเธอเหมาะสมแล้วแหละที่จะได้เป็นประธานนักเรียนเพราะเธอมีความซื่อสัตย์แล้วก็เป็นเด็กดี
ขอบใจ
นะเราก็สัญญาว่าเราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เธอก็อย่าลืมมาช่วยงานเราด้วยนะ